ถ่ายแผลก่อน ถ่ายแผลก่อนเออเอียงคอไปนู้นเอียงเอียงคอไปทางนู้น
โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรจะเอียงมากมันเจ็บ
ด้านด้านหน้า
อ้าวโอเคเลย ถ่ายทำกรรมวิธีในการรักษา แบบแพทย์แผนไทยหมอชาวบ้าน โดยหมอประดิษฐ์เพิ่มแสงสุวรรณ เย็นไหม มันเย็นไหมพี่ยาขนาดนี้ ครับกำลังทำการ ดูแลบาดแผล วันนี้ก็สบายแล้ว
เอามือลูบผมนี่ขึ้นครับ เอามือลูบผมนี่ขึ้นครับลูบผม
มือมือลูบผมขึ้น
ไม่ใช่ข้างนี้ข้างนี้มือนี้มือนี้อย่ามือไม่ถูกเออ โอเค ผมปล่อยไกลเลย
อืมมันลามขึ้นไปหัวด้วยใช่ไหมน่ะ โอ้โห โอ้หนักเลยนะหนัก
ไปตัดผมเลยเพราะว่าไม่งั้นมันผมมันเกะกะ ให้เขาเล็มให้เขาเอา
โอเคเลย
พอสมควร
รับโทรศัพท์ไหม
ไม่รับเดี๋ยวเขารับ
อือหือ โอ้ลามขึ้นไปสูงเลยเนาะ โอ้โหเนี่ยพี่ปลายมือก็มีเลยนะบนหัวนะ
เข้าหูไงต้องห้ามเข้าหู
โอ้โห
นี่ตรงนี้
โอ้โห นึกว่ามันจะเป็นเฉพาะตัวอย่างเดียวเนาะ ปวดดีจังเลย โอ้โห มันขึ้นดีจังเลยเนอะขึ้น ขึ้นหนักเลย
แม่ทาเองไม่ได้หรอกเพราะว่าต้องหาคนทาให้แล้ว มีใครที่จะช่วยทาให้ได้มั่ง นะ ที่บ้าน
ที่บ้านมีคนช่วยทาได้ไหมมีไหม
ช่วยตัวเองครับ
เหรอโอ้ต้องดูกระจกอะนะ
ไม่มันหลังหูทายาก อย่างนี้ สองขวดไม่พอแล้วเราต้องใช้สามขวดแล้วพอ นี่ขนาดทา ก็จะหมดไปแล้วครึ่งขวด มันเยอะมาก
แพทย์แผนไทย เวลาอาบน้ำต้องทำไงพี่
ไม่เป็นไรก็ละล้างไป
ลาดหรือเปล่า ตามปกติหรือเปล่า
ปกติ
วันนี้เป็นคนไข้ของ พี่หมอประดิษฐ์ หมอพื้นบ้าน แล้วก็ จากการแนะนำของ คุณเอ๋ย แนะนำ คนไข้มา เพื่อเป็นการบำบัดให้หายจากโรคภัยไข้เจ็บ คุณบัญชาจิตก็ ติดตามมาดูเพื่อเป็นเพื่อนฝากมา โอ้โห แม่หลายจุดเลยนะ
แต่ก็ต้องเอายาไปเพิ่มอีกขวด
เรานับถืออิสลามหรือนับถือคริสต์
พุทธครับ
เออเวลาหายแล้วทำบุญด้วยนะ ตักบาตรทำบุญนะ
ผมก็ทำให้ทุกวันเหมือนกัน
เออนั่นแหละดีแล้ว ไอ้เฉาก๊วยมันไม่ทำบุญตักบาตรไง พี่ต้องไปทำแทนมันลูกชายอ่ะ อืมเย็นไหม
เย็นเย็น
เย็นสบาย
ข้างมือข้างมือ เยอะมาก ถ้าอย่างนี้ใช้มือทามันไม่ได้ ต้องใช้ตัวกัน
อีกรายหนึ่งเป็นกระเทยบอกกลับบ้านนอกไปแล้วบอก อยู่สระบุรี มีสองคน คนหนึ่งกลับบ้านนอกไปแล้วอีกคนหนึ่งบอกเป็นเพื่อนกันอยู่บางพีบอก น้องพักอยู่แถวไหนบางพี
อยู่เส้นคลองขุดครับ
ที่ไหนนะ
เส้นคลองขุด
ของขุดใหม่อะ
อยู่ที่
แถวอุตสาหกรรมหรือเปล่า
ไม่รู้
คลองขุดเส้นตัดไปสุขุมวิทเก่าครับ
โอ
ไปบางปูครับ
้ โอ้
ก่อนถึงไอ้ วิซีบางพีครับ
อืม โอเค
กระเถิบมาดิกระเถิบเก้าอี้มา
ได้กลิ่นใบชา